โอเคค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน สายใยสลัดตอนเย็นนะคะ ขอโทษ พอดี เราเพลิดเพลินกับการนอนมากไปหน่อย ตามสัญญาค่ะ ดารามาเรีย ปานราวัน มังงะอันต่อไปของเรา จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะพากยาวนักหรอก อันนี้ดูเหมือนว่าจะมีตอนเดียวนะคะ ดิฉันก็ไม่ทราบว่าทำไมผู้แปลถึงเอาดารามาเรียปานราวันมาแค่ตอนเดียว แต่ก็เอาเถอะค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลย มี เดิน มิสเดอร์ตัน เคล เคส เคล พาราวาเรีย เป็นเจ้าหญิงผู้น่ารักของอาณาจักร ราเฟอร์ล่า ตั้งแต่ตอนเธออายุยังทรงพระเยาว์ได้ถูกมั่นหมายกับดยุคเอเลียเทิส เวล เอสอาร์ช ขอโทษค่ะ อ่านผิดอีกแล้ว เหมือนเมื่อวานเลย เชี่ยเอ้ย เหนื่อยเลยอะ ด้วยเหตุผลบางอย่าง เจ้าหญิง เจ้าหญิงถูกบังคับให้ไปอาณาจักรอื่นๆในช่วงเวลาสั้นๆ พวกเราอยู่ที่ไหนหรอ เจ้าหญิง เพคะ พวกเรากำลังเข้าใกล้ป่าแอซอน แอมา แอมาซอน แอมาซอนได้ปะ แอมาซอนเหรอ แอมาซอน เจ้าค่ะ แอมาซอน ชายแดนระหว่างสองประเทศเพคะ ขออภัย แอมาซอนหรือแอมาซอนไม่รู้นะ พาราวารี ถอนหายใจเบาๆ พลางจ้องไปยังนอกหน้าต่างอย่างสน อย่างสนอกสนใจ สนใจด้านนอก สนอกสนใจ เออ ถูกแล้ว เจ้าหญิงมีคน ประทับตัวในเพื่อในพื้นที่ป่า นั่นอะไรน่ะ พาราวาริน ตามตัวเอง ถามตัวเอง ช่วยช่วยช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย อุ้ยเสียงขนลุกเลยอะ ผู้คุมกันของดยุคเอเรียน ได้พบหญิงสาวแปลกประหลาด ท่านครับ ดูเหมือนว่าจะมีคนล้มอยู่ข้างหน้า ภายใต้คำสั่งของดยุค หญิงสาวที่ถูกพาตัวกลับไปที่คฤหาสน์เอเลียเวล เอเลียทัสเวล หรือนี่จะเป็นการเผชิญหน้ากับโชคชะตา ลืมตาตุบโอ้ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมฉันถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะฮะ ที่นี่ที่ไหนกัน ว้าว ท่านดยุคหล่อมากเลยค่ะ กูพากย์เสียงได้โคตรเหี้ย ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่นางเห็นแอนอัส หญิงสาวแปลกประหลาด ก็ได้ตกลงรักตกหลุมรักเขาเข้าทันที <laughs> เป็นเด็กสาวที่ <laughs> สุดยอดเลยจริงๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นางก็เริ่มทำตัวติดกับท่านแอสนุสอัส แอนุสอัสเชี่ยอะไรเนี่ย ขอโทษค่ะ อ่านผิดก็ต้องขออภัย อืมอัส ในระหว่างวันธรรมดา หรือแม้แต่วันที่เขาต้องเข้าการ เขาต้องการพื้นที่ส่วนตัว แม้กระทั่งตอนที่เขาอ่านหนังสือ นางมักจะกระซิบเรียกร้องมาขึ้นอีก ทั้งๆ ความจริงแล้วนางใช้ชีวิตอยู่อย่างหรูหรา ยิ่งไปกว่านั้นนางใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการตามจีบหนุ่มคนที่เขามีคู่หมั้นอยู่แล้ว แอนนูอัส <sighs> เบื่อเลยจริงๆ นั่นก็นะ ก็นะ ก็นะคะ ก็นะดีกว่านะ ก็นะ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่ข้ามาที่นี่ ยินดีที่ได้พบทุกท่านดยุค ข้ามิเดนสตัสเคล พาลาวาเลียส วาเลีย เป็นคู่หมั้นของท่านค่ะ นางสวยมาก สุดยอด ในขณะนั้นเอง ไอกิสก็ไม่สามารถละสายตาจากเจ้าหญิงคนนั้นได้เลย หลงได้แต่ชื่นชมเจ้าหญิงตรงหน้า ผู้หญิงแปลกประหลาดได้ให้ความสนใจกับคนอื่น นางและแอนนูอัสมักจะขัดแย้งกันบ่อยๆ เพราะต่างคนต่างอยากสร้างความประทับใจให้กับพาราวารี ขอบคุณนะ อะ ขอบคุณนะ ท่าน ข้าให้ท่าน ขอบคุณนะ เฮ้ย อยากจะลองใส่ชุดเดรสของนางสักครั้งจริงๆ ขอให้ข้าได้เต้น ขอให้ข้าได้เต้นรำกับฝ่าบาทเป็นคนแรกได้ไหมพะยะค่ะ ด้วยความยินดี เป็นการ เป็นการไปปิกนิกที่สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ดาเบาๆ เอ๋ มากับกระหม่อม มากับกระหม่อมฉันเถอะ มากับกระหม่อมฉันเถอะ พาราวาเรียจะเลือกใครกันนะ ฝากมังงะเพจผู้แปล อยากแปลก็แปลนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย จะทำให้ใหม่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะเอาเรื่องอะไรดี เออ จะต่อ จะต่อเรื่องสูญเสียแสงสว่างอีกทีนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่ติดงานภาษาอังกฤษอยู่ ขอตัวค่ะ บ๊ายบาย อยากจะไลฟ์สดนะ แต่ไลฟ์สดไม่เป็น บ๊ายบาย